สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูมากับเมนูผัดกะปิหมูสามชั้นสามชั้นชิ้นใหญ่กำลังดีกัดแล้วนุ่มเต็มคำผัดแบบนี้ไม่เค็มจนเกินไปนะจ๊ะ จะมีรสชาติเค็มนวลกลมกล่อมใส่พริกลูกโดดลงไปจะช่วยตัดเลี่ยนได้ดีจริงๆค่ะ เวลาทานคลุกเคล้ากับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันมากเลยเถอะเดียนผัดให้กะปิรสชาติเค็มๆหอมกำลังดี วิธีทำก็ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะจ๊ะ เราไปเจอสูตรแล้วเข้าครัวกันเลย เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมก่อน ตะไคร้นะจ๊ะ นำมาซอยเป็นชิ้นบางๆได้เลย จากนั้นต่อด้วยหอมแดง ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นซอยเป็นชิ้นบาง เท่านี้วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วจ้ะ มาต่อที่หมูสามชั้น ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กกำลังทาน เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนการผสมกะปิ เดี๋ยวจะใส่กะปิลงในถ้วยนะจ๊ะ จากนั้นใส่น้ำร้อนลงไป คนส่วนผสมให้กะปิละลายได้เลย เมื่อละลายดีแล้วเตรียมไปผัดหมูสามชั้นกันจ้ะ ขั้นตอนการผัดกะปิหมูสามชั้น ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป เมื่อน้ำมันร้อนดีแล้วใส่หอมแดง ผัดให้หอมแดงสุกเหลืองได้เลย เมื่อหอมแดงสุกประมาณหนึ่งใส่สามชั้นลงไปได้เลย ผัดให้หมูสามชั้นสุกนะจ๊ะ เมื่อหมูสามชั้นสุกดีใส่กะปิที่ละลายน้ำไว้ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาล ผัดส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วโรยตะไคร้ซอย ใบมะกรูด พริกลูกโดด ผัดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ทุกคนขั้นตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยจ้ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จัดเสิร์ฟกันได้เลย พร้อมทานจ้าเมนูผัดกะปิหมูสามชั้น สีสันเข้มข้นน่าทานสุดๆเลยจ้ะ ไม่เลี่ยนแน่นอนจ้ะ เพราะเวลาทานกัดโดนพริกลูกโดดไปด้วยตัดเลี่ยนได้ดีมากๆ อย่าลืมเตรียมข้าวสวยร้อนๆมาสักจานนะจ๊ะ อิ่มฟินเลยค่ะมื้อนี้ทำตามเจ๊หมูได้เลย ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ